ในคลิปแรกวันนี้นะครับทุกคนพี่นนท์ดีซีโร่เจอพี่นนท์ดีซีโร่นะครับทุกคนแต่ว่าคนนั้นน่ะชื่อว่าดีปีโป้นะทุกคนนะงงไหมก็คือคนนั้นน่ะเป็นเด็กหลงทางมาจากที่ไหนไม่รู้นะครับแล้วเขาก็มาบอกว่าเป็นลูกผมฮะงงเลยดิคลิปจะเป็นยังไงกดไลค์คลิปนี้ถึง1 ล้านไลค์เลยนะครับทุกคนถึงมันจะไม่ถึงก็เฮยนะโอเคแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
สวัสดีครับ ผมนักมายากลอันดับหนึ่งของโลก และเป็นนักสะกดจิตได้ด้วย ไม่เชื่อคุณลองทำตามดูสิ มองหน้าผมสิ คุณต้องยกมือขึ้นแล้วทำตามผม ยกมือขึ้นมานั่นแหละยังไม่ยกขึ้นมาอีก ยกมือขึ้นมาแล้วใช่ไหมทำตามนะครับ ใช้นิ้วไหนก็ได้ กดเลย กด Subscribe และกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กับผมดีซีโร่นะครับทุกคนวู้ วันนี้นะครับทุกคนเราอาจจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน 1.12.2 นะโอ้ยบอกละเอียดเกินวันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดนะครับทุกคนนี่เป็นไงภาพสวยไหมครับ Minecraft ผมปรับภาพมันดูแบบสวยขึ้นนะโอ้โห Minecraft แบบสวยสวยมากๆนะครับทุกคนแต่ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่ B NPC นะครับหรือว่าหมู่บ้าน NPC นั่นเองนะครับตบมุกหน่อยให้ทุกคนดูฮ่าๆโอเคมาครับทุกคนครับอย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนกดไลค์คลิปนี้ถึงสัก100,000ไลค์นะครับทุกคน100,000ไลค์นะครับทุกคนไปเริ่มเลยเดี๋ยวเราลองตัดไม้กันดูนะครับโอ้โหไม่ได้เล่น Minecraft นานตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์อ่ะอู้ได้นี่นะครับทุกคนโตครับโอ้โหไม่ได้เล่น Minecraft นานสุดยอดจริงๆครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวทำต้นไม้ต่อไปก่อนเฮ้ยฮะทำเอแอนต่อไปดีกว่าไม่ได้เอาชีวิตรอดนานนะครับทุกคนอาจจะแบบเมินๆหน่อยนะแล้วทำไมผมได้ยินเสียงลาวานี้ดีกว่า เฮ้ยเสียงระเบิดทุกคนอาจจะมีอะไรสักอย่างนะครับมีทั้งเสียงระเบิดเสียงลาวาไม่เสียงลาวาปกติไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปก่อนโอเคครับมาเดี๋ยวเราทำเฮ้ยใช่บ้านหลังนี้เฮ้ยเด็กที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเด็กนี่มันน่าคุ้นๆว่ะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับลูกดีซีโร่เฮ้ยอะไรเนี่ยใช่พ่อไหมครับฮะไม่น่าใช่นะหลงทางหรือเปล่าหลงทางหรือเปล่าครับมาจากอนาคตไม่น่าใช่นะน่าจะไปผิดบ้านนะครับ หนูน่าจะมาผิดบ้านนะ ไม่ผิดไม่ผิดมันผิดครับมันผิดใครวะเนี่ยยากระฝาแฝดลูกดีซีโร่ไม่น่าใช่น่าจะเป็นแฝดคุณคือพ่อหนูไม่ใช่ครับไม่ใช่น่าจะผิดบ้านนะครับอย่าครับเฮ้ยทุกคนครับมีเด็กอะไรเนี่ยทุกคนครับเด็กคนนี้อยู่ไม่ได้เฮ้ยพ่ออะไรอะเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่ครับหนูเป็นลูกใครครับเนี่ยช่วยหนูด้วยเดี๋ยวใครวะน่าจะจำผิดนะผมว่าน่าจะจำผิดนะครับลูกพ่อไงไม่ใช่ครับ เอาเข้าไปแม่กำลังจะตายแล้วปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะเอาอะไรอะเมียไม่ ตายเถอะแล้วหนูเป็นใครครับเนี่ยใครวะเนี่ยชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรไม่ชื่ออะไรพ่อจำหนูไม่ได้หรอชื่ออะไรชื่อดีปีโป้ไม่ใช่ครับทุกคนครับมันจะมีใครสักคนบนโลกครับตั้งชื่อลูกว่าดีปีโป้มันไม่มีทางใครมันตั้งมันต้องโง่มากๆเลยครับทุกคนชื่อว่าดีปีโป้โอ้ใครมันจะตั้งใครคนตั้งนี่มันจะโง่มากๆเลยนะอย่าไปตั้งเลยพ่อเราว่าเอาชื่ออะไรคนที่ล้อมาตั้งไม่ใช่ใครมันตั้งโอ้คนนั้นมันจะโง่มากๆเลยนะครับที่แบบเอาดีปีโป้โอ้ยพ่อตั้งโอ้ยพ่อจะด่าตัวเองทำไมล่ะพ่อโง่ ใครวะน่ะไม่ใครเป็นคนตั้งวะว่าแต่มาทำอะไรอ่ะ ลูกใครก็ช่างมาทำอะไรหรอเดี๋ยวคุยหินก่อนดีกว่าครับทำบ้านหินดีกว่ามาหาพ่อเป็นพ่อก็ปะเป็นพ่อก็เป็นพ่อครับไงเอกไงเอกเฮ้ยทุกคนสร้างบ้านลูกมาช่วยสร้างบ้านหน่อยอ่ะลูกใครก็ไม่รู้พูดไปก่อนมาช่วยสร้างบ้านหน่อยเดี๋ยวมาสร้างบ้านกันได้พ่อเอาบ้านหินแล้วกันนะทุกคนครับให้ผมใส่ shader ดีไหมโอ้ภาพสวยดีพ่อจำได้ไหมว่าของอย่างแรกที่พ่อซื้อให้ พ่อใครวะแล้วคันนี้มันลูกใครวะเนี่ยเอาว่าน่าจะจำผิดบ้านนะเอาเป็นว่าเราปล่อยเด็กคนนี้ไปเถอะครับทุกคนเฮ้ยเอา potato chip นี่ไงพ่ออะไรตุ๊กตาชักกี้ที่พ่อซื้อให้เด็กไหนวะทุกคนปล่อยไปเถอะไม่เคยซื้อให้ชักกี้โอ้ทุกคนนี่ครับชักกี้เดี๋ยวเก็บแครอทอ่ะกินแครอทไปจะได้สมองจะได้ฉลาดขึ้นกินเข้าไปนี่จะได้ฉลาดจะได้จำหน้าพ่อแม่ตัวเองได้นะไปกันเถอะทุกคนขอบคุณมากครับพ่อกินแครอทเยอะๆกินเข้าไปอู้ตรงนี้เป็นเลวีนะครับเอ้ยนี่เขาเรียกว่าอะไรวะดีปีโป้ไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าตีอย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเว้ยลูกเหลี่ยมเหมือนใครเลยได้นิสัยนี้มาจากใครนะฮะเหลี่ยมนะฮะเหมือนพ่อเดี๋ยวไม่น่าใช่เฮ้ยอายสวยอยู่เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันหมู่บ้านกลางเลวีนะครับ สุดยอดสุดยอด แล้วตรงนี้มันลึกไปถึงตรงนี้เลยเนี่ยตรงนั้นลึกไปถึงตรงนี้หมู่บ้านนี้สวยเกิดแปลกดีนะครับนี่พ่อเอาว่าเฮ้ยอะไรอะ EXO เฮ้ยวงเกาหลีชุดจากอนาคตอ๋อเฮ้ยอย่าตีดิโอ้ชุด EXO ครับชุดจากประเทศเกาหลีนะครับชุดวงเกาหลีเฮ้ยมาสร้างบ้านกันมาสร้างบ้านกันอันนี้เอาอันไหนอีกมาครับหลากหลายเหลือเกินนี่อะไรอะปืนจากโลกอนาคตไหนปืนอะไรวะปืน Pulse Rifle เฮ้ยเล็งได้เลยทุกคนยิงแบบ no scope อุ้ยตายยิงแบบ no scope เฮ้ย perfect ว่ะเฮ้ยยิงคนทุกคนยิงคน นี่วิไส้แตกเลยทุกคนมาดูไส้แตกอยากเปลี่ยน shader ทุกคนเปลี่ยน shader ดีไหมหรือข้างหน้าให้ผมใส่หรือว่าข้างหน้าไม่ต้องใส่ดีถ้าใส่ก็สวยนะครับแต่ถ้าไม่ใส่ก็ดูเป็นคลาสสิกดีนี่พอมี jetpack ด้วยไหน jetpack เอ้ยอย่าตีดิเฮ้ย jetpack นี่ว่ะบินไงอะ เฮ้ยกด shift บินเฮ้ยมันบินอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าอุ้ยครั้งแรกอุ้ย jetpack เฮ้ยไม่มีด้วยเหรอเนี่ยเงี้ยวแล้วไปบังคับไปข้างหน้าไงอะเดี๋ยวเฮ้ยมานี่มานี่ตามมาตามมาไปด้านบนตรงนู้นกันเห็นไหมมันด้านบนน่าจะเป็นภูเขาหิมะอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวแล้วผมใส่ jetpack ตอนเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยปล่อยปล่อยปืนจากโลกอนาคตอ่ะนี่ไม่ได้กินอู้ jetpack ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยขอนะถือว่าขอแล้วมาจากโลกอนาคตได้ไงเป็นโดเรมอนเอ้ยมาสร้างบ้านตรงนี้กันเฮ้ยทุกคนผมกระโดดปุ๊บมันบินให้ปั๊บเลยนี่หว่าอ๋อไม่ต้องกด shift ก็ได้แล้วตอนนี้มันก็จะมืดแล้วนะครับอะไรอีกเนี่ยอู้ตรงนี้สวยทุกคนนี่บรรยากาศ ว่าไงสร้างบ้านเฮ้ยป้อมอะไรเนี่ยคุกเหรอบ้านหินเฮ้ยผมคุกเลยว่ะโอ้ยติดใหญ่ติดใหญ่ไหนมันใช่บ้านหินเหรอวะไม่น่าใช่บ้านหินว่ะน่าจะคุกว่ะอันนี้คือบ้านของพ่อใช่ไหมคือบ้านอยู่ในคุกเลยเงี้ยบ้านหินจากโลกอนาคตมีอาหารจากโลกอนาคตไหมเฮ้ยทุกคนเอาทำเตาเผาดีกว่าเอ้ยมีถ่านไหมอ่ะขอถ่านหน่อยดิขอถ่านหน่อยโอ้ น่าสนุกน่าสนุกนะครับเฮ้ยอาหารโลกอนาคตแอปเปิลทองชานะครับเฮ้ยเราลองหา shader อื่นนะลองใช้นี้ดูสิดีปิโป้จะทำอะไรก็ตามสบายเลยนะรอแป๊บนึงโอเคหมดแล้วอุ้ยอะไรอะแก้วถ้วยอะไรเอ่ยชาจากโลกอนาคตมันกินยังไงนะโอ้ยอยู่ๆก็อยากตกว่ะอยากตกเขาว่ะอยู่ๆก็อยากตกว่ะเงย เป็นไงอยู่ๆก็อยากตกเขาอยากตกอีกรอบอ่ะ เอ้ยปืนเฮ้ยแต่บ้านตรงนี้สวยมีบ้านอื่นหลังอื่นป่ะได้มาครับแล้วแบบพอใส่ shader แบบโอ้น่าเล่นขึ้นเยอะเอ้ยใครยิงปืนอ่ะนี่ไหนทุกคนครับมันหมวกคริสต์มาสอะไรไม่รู้นะครับทุกคนคือแบบมันขึ้นหมวกคริสต์มาสมานานแล้วอันนี้มันคือมันเลยคริสต์มาสมาเป็นประมาณ300,000 ชาติแล้วครับอะไรอ่ะ เฮ้ยในอนาคตเพิ่งจะวันที่15อ๋อปืนอะไรอ่ะปืนโลกอนาคตเหรอโอ้สุดยอดนะครับสุดยอดไปลองไปข้างนอกกันดีกว่าครับทุกคนเนี่ยไปภูเขานู้นกันเงี้ยว ตรงนี้ภาพอย่างสวยแต่ท้องฟ้าแปลกๆไปหน่อยโอเค มาครับมาตามมาตามมามีบ้านหิมะไหมบ้านหิมะบ้านช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสนี่ไส้แตกเฮ้ยใครยิงไงอ่ะเฮ้ยยิงเฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยอีกแล้วโอ้ยค้างเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย นี่มันที่นี่มันอะไรอ่ะโรงหนังจากโลกอนาคตโอ้โหโรงหนังยังสร้างไม่เสร็จเลยเฮ้ยทุกคนข้างในภาพมันขยับด้วยนะครับลองมาดูนี่ภาพขยับด้วยเห็นปะนี่ดีเอ็นเอาจบแล้วโอ้ เอ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนอีกเฮ้ยอย่าตีมาไหนสนุกป่ะก็สนุกดีนะมันเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้มีอยู่ว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวเล่านิทานให้ฟังก่อนนอนเตรียมนอนหยิบเตียงขึ้นมาแล้วก็เตรียมนอนหยิบเตียงขึ้นมาเตรียมนอนเดี๋ยวเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังมาเดี๋ยวเพิ่งนอนนะมาฟังไว้ก่อนฟังไว้ลุกขึ้นมาดูก่อนก็ได้ลุกขึ้นมาดูมาฟังอยู่มาดูด้วยกันไงกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับมี snowman ตัวหนึ่งอ่ะเดินอยู่ในป่านะแต่นั้นก็อยู่ในป่าอยู่ๆก็มี UFO มาปุ๊บลักพาตัวไปอายช่วยด้วยแล้วก็โดนลักพาตัวไปครับผมจบนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเดินในป่านะไม่สนุกเลยเอ้าแล้วจะพามาดูทำไมล่ะ อุ้ยมันไม่พังมันไม่พังเฮ้ยอย่ายิงเดี๋ยวโรงหนังพังอุ้ยมี jetpack สบายดีว่ะทุกคนโอ้ยโอ้ยผมมาข้างนอกครับเฮ้ยอย่ายิงโรงหนังอย่ายิงโรงหนังตรงนี้คืออะไรครับน่าจะเป็นป้ายโรงหนังนะครับเขียนว่า cinema นะครับ cinema แปลว่าโรงหนังนะครับทุกคน cinema โรงหนังเฮ้ยอย่ายิงโรงหนังเดี๋ยวโรงหนังเขาพังโอ้โหพังหมดแล้วโรงหนังมีอย่างอื่นมาอยากไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนวันนี้ก็เจอใครไม่รู้นะครับอาจจะเป็นลูกคนอื่นนะครับไม่รู้หลงทางมาจากไหนนะโอเคไปดูโลกอนาคตไหมไปก็ได้ไปแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเร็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 วเฮ้ยทุกคนนี่มันประตูเพชรนี่ว่าลองกดเข้าไปดูไม่ใช่ลองกดลองว้าเข้าไปดูนี่ครับว้าเข้าไปในประตูเพชรนะครับฟ้าอือเฮ้ยนี่สินะโลกอนาคตไม่ว่างเปล่าจริงๆเลยอุ้ยโอ้นี่คือโลกอนาคตของพวกเรานะครับทำให้เรารู้นะครับทุกคนตายไปแล้ว อนาคตแสนจะว่างเปล่านะครับนี่สินะโลกอนาคตของเราไม่น่ามีอะไรแล้วใช่ไหมโอ้โหโลกอนาคตโอ้โหอันนี้คือแบบไวรัสระบาดนะอาจจะเป็นซอมบี้อันนี้คือเมืองพังทุกอย่างพังมันนะครับโลกอนาคตเนี่ย พังให้หมดจากโควิด -19 อู้ทุกคนครับผมไม่รู้นะว่าโควิดอาจจะแบบอีกประมาณ100 ปีไม่รู้มันจะหายหรือเปล่านะครับตอนนี้ทุกคน จากที่กลายเป็นโควิดนะครับโควิดก็กลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้นะครับทุกคนโอเคตลกแล้ว สำหรับคลิปนี้นี่ไงแม่โอ้ นั่นนะครับผมตามที่เห็นนะครับโควิดระบาดกลายเป็นซอมบี้โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยกดไลค์คลิปนี้ถึง100,000ไลค์ไปเลยนะครับโอ้ถึงพูดไปถึงมันจะไม่ถึงก็เหอะ แต่กดไลค์ให้เยอะๆนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบายกดติดตามกดกระดิ่งด้วยบ๊ายบายเย้